สวัสดีค่ะทุกคนกับช่องเมงมาเดียวกับนะเธอซึ่งวันนี้เราจะมา reaction กันต่อกับพี่ยูจูจ้า บอกว่าพี่ยูจู comeback รอบนี้ เราดูฟัง teaser ไป รู้สึกเพลงรอบนี้เนี่ย มาแบบจังหวะช้าๆ คอคลอ คอคลอ รอบที่แล้วจะมีจังหวะแบบ ศิลปะอะไรเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่รอบนี้เรารู้สึกว่ามันมีความเป็น feeling มากขึ้น มันมีโหมดของความเป็น emotional เราจะว่ารอบนี้ต้องเล่นกับอารมณ์แน่นอน และพี่ยูจูมาเนี่ย teaser เนี่ยเสียงก็คือแบบ กังวานเสียงคือแบบชวนฟังคือขนลุกแค่พูดเกริ่นก็ขนลุกแล้วเพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเลยรอฟังเพลงของพี่ยูจูเธอมาดูดีกว่าค่ะ มาเลยจ้า มาเลยจ้าพี่ยูจูยังไง อ๋อเมื่อกี้นึกว่าเครื่องค้าง โอ้เปิดมาก็มีความแบบ อุ้ยเปิดมาจังหวะนี้นึกจะถึงถึงแบบ
좀 가벼워진 듯한 마음에 무심코 거리를 나서 보 고
มีความแบบวินเทจ มันมีความแบบคันทรีเบาๆนะ
소란한 음악과 목소리
พี่ยูจูคือสวย
밀린 고민 얘기를 나 누 다
ถ้าก็ทรงผมหน้ามานี่ก็ทรงผมที่แบบเอกลักษณ์ที่เขามาก
습 게 위로 도 건네고 해. 말끔하게 털
อ๋อ
어 린 듯 자연스레 웃어보지만 Oh baby I'm not okay.
อ๋อ เสียงคือแบบ
I've lost my way.
โอ้ยเสียงเพราะมาก
밀려오는
มาแบบเรียกว่าอะไรนะไม่ต้อง dance เยอะก็ได้อะ
Nothing's ever gonna be the same. Not without you.
โอ้ยแต่
기억나 작은 방 안에서 이 노래를 처음 듣던 그날 yeah, yeah.
สวยมาก คือเพลงจะมีความแบบ
잊어버
ฉันว่ามันมีกลิ่นอายเหมือนคันทรีแบบฝรั่งฝรั่งที่มีความแบบ
말이 남았던
โทนเสียงกับแบบเสียงกีตาร์เครื่องดีดแบบคอคลออะไรอย่างเงี้ย
수없이 많은 날들 속에
หรือพี่เขาต้องมีความแบบนี้ปะจะสื่อถึงความแบบเลิกกันอย่างนี้หรอแบบความรักอย่างนี้หรอ
Oh baby I'm not okay.
อุ้ยหรือเป็นแบบเกี่ยวความฝันหรือเปล่าที่ผ่านมา
Lost my way.
ใช่ I lost my way ไง
밀려오는
คือฉันหลงทางกับแบบความฝันฉันอย่างนี้หรอ
Nothing's ever gonna be the same.
แต่ชอบความเป็นแบบ autumn ของ MV เพลงนี้นะ มันจะเป็นความแบบธีมแบบโทนแบบว่าน้ำตาลส้มอิดอิดแล้วก็มีความแบบเขียวเขียวแบบเขียวแบบเข้มๆอะไรอย่างเงี้ย
Not without you. 조 깊은 곳에 잘 접 어두어
ฮะ อย่าบอกว่าเกิดอุบัติเหตุอ่ะ
다 시 꺼내볼 걸 알아. Oh, I want you to know 익숙해진대도
เออนะ
be the same. I'm not okay. I'm not okay. I've lost my way.
อย่าบอกนะอ๋อ
I'm not okay. No,
หรอ
I've lost my way.
เอาดีๆ
아직은 널 멈출 수가 없
นี่โฟกัสเนื้อเรื่องแล้วเนี่ย
어. Nothing's ever gonna be the same. Not
โอ้
Not without you.
อ้าว อ้าว โอเค มีความมืดนิดนึงเรารู้สึกว่าเพลงเนี้ยคือเมื่อกี้ถ้าแบบเมื่อกี้คือบิวอารมณ์มากนะแต่ถ้าแบบฉากกว้างๆนะเป็นเหมือนแบบว่าเหมือนเนื้อเรื่องแบบว่าพี่ยูจูเนี่ยกำลังจะไปแบบว่าไปงานเพลงสักอย่างหนึ่งแล้วก็อุบัติเหตุกลางทางอย่างเงี้ยก็เลยทำให้ความฝันไปไม่ถึงฝั่งฝันอย่างงี้หรือเปล่าแล้วก็คือเมื่อกี้คือแบบอึ้งอึ้งแบบว่าคือมีฉากนอนบนพื้นไงแล้วก็นึกว่าแบบกล้องจะแพนมาเป็นรถอุบัติเหตุอะไรอย่างงี้หรือเปล่าแล้วก็คือจบแบบ ค้างคาแบบอึ้งแต่คือเสียงคือเพราะเพราะมากเพราะจนเมื่อกี้คือแบบ เคลิ้มมีจังหวะแบบเคลิ้มจนแต่หลังๆเนี่ยอาจจะแบบอึ้ง MV นิดนึงคือแบบ คือด้วยความแบบว่าหลังๆมาเพลงมันจะมีความแบบมีเสียงที่แบบมีความบิ้วเสียงเข้มขึ้นเสียงจังกวางๆขึ้นมันจะมีความแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงต่อไปใช่ปะฉันก็ตื่นเต้นแบบว่าเออ MV ด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ก็ตกใจหลายฉากแต่บอกเลยว่าพี่ยูจูรอบนี้มาแบบเคลิ้มเคลิมคลอคลอสบายสบาย feel เพลงมีความฟุ้งๆจากที่บอกเมื่อกี้มันจะมีความแบบ country country หน่อยแต่เป็น country ที่แบบเรียกว่าอะไรอะ เครื่องดีดอะแบบกีตงกีตาร์ฟังแล้วมันเพลินๆคิดดูสิถ้าเพลงนี้เปิดตอนที่เราแบบว่ากำลังแบบว่าคืออยู่จังหวะที่กำลังจะอยากจะคิดอะไรบางอย่างอยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเพลงเนี้ยเปิดไปแล้วคิดว่าฉันจะแบบสมองจะมีความคิดบางอย่างที่แบบเกี่ยวกับตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วจะบอกว่าเพลงนี้เราคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับความฝันหรืออะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าแต่ยังไม่แน่ใจเพราะยังไม่ได้แบบอ่านความหมายเพลงแต่แค่ฟังแค่เนี้ย มันก็มีความทัชจิตใจนะ มันมีหลายอย่างที่ฉันบอกเมื่อกี้ฟังก็แบบเออ มันก็มีความเคลิ้มความอะไรของฉันไปใช่ป่ะ ฉันเป็นคนฟังเพลงบางทีฉันก็มีแบบ feeling อินอินร่วมๆอย่างนี้อยู่แล้ว แต่พอพี่ยูจูมาคือแบบ ดีต้อง support แล้วไหมล่ะ แล้วถ้าใครฟังเพลงพี่ยูจูแล้วชอบเนี่ย ก็ต้อง support นะจ๊ะ แล้วถ้าใครฟังพี่ยูจูครั้งแรก ก็ขอทุกคนชอบเหมือนเรา เออจริงๆแล้วถ้า MV เนี่ย ถ้าใครรู้แบบเนื้อเรื่องแบบโดยรวมทั้งหมดเนี่ย ก็คอมเมนต์เล่าได้นะ คือเราไม่ได้ความที่แบบไม่ได้สืบเนื้อเรื่องมาก่อน หรือว่ามีการอ่านอะไรมาก่อน เพราะว่าบางทีอยากเซอร์ไพรส์ไง ฟังรอบแรกก็คือแบบว้าวเลย หรือครั้งแรกก็ตื่นเต้นเลยอย่างงี้ ก็เลยอาจจะไม่รู้เนื้อเรื่องมาก่อน แต่บอกว่าเนื้อเรื่องทำออกมาคือแค่นี้รู้สึกว่ามันมีความแบบเอออยากรู้ต่อ เผลอๆอาจจะมีเพลงภาคต่อก็ได้ ไงก็ติดตามกันไปด้วยกัน และอย่างรู้พี่ยูจูรอบนี้สวยมาก คือแบบแบบสวยสวยมากสวยมากสวยจริงๆ บอกเลยว่า makeup เออเลยเออคือมีความ natural look อะแล้วคือเราชอบความแบบว่ามันเข้ากับธีมเพลงไง คือเพลงมันเป็น feel แบบออกแนวแบบเขาเรียกว่า earth tone ป่ะ มันจะมีความแบบส้มๆ น้ำตาลน้ำตาลอิดๆอะไรเงี้ย สีเขียวเข้มๆอย่างเงี้ย มันคือละมุนแบบ autumn แบบทำออกมาได้ดีมาก เพราะฉะนั้นก็ฝากเพลงใหม่พี่ยูจูด้วย แล้วใครชอบเพลงเหมือนเราก็คอมเมนต์พูดคุยนะเธอ เพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ตามชมช่องเราเธอ แล้วคลิปหน้าจะในช่องเพลงอะไรหรือพายเพลงนั้น ก็อย่าลืมติดตามช่อง Make MYDIEW เธอ ฝากกดไลค์กด subscribe ขอบคุณทุกคนมากค่ะดีค่ะ บ๊ายบาย
여전히 가끔씩은 말야. Oh baby.